ครับผม เอ่อ วันนี้จะมา เติมอาหารด้วงนะครับให้ทุกท่านได้ ดูกันนะครับวันนี้ครับ ก็ ด้วงที่เพาะไว้นะครับ ตอนนี้ได้สาวกว่าวันแล้วนะครับ ยังไม่ได้เติมอาหารเตือนนะครับ เป็นการเพาะด้วงรอบสองนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็ยังไม่ได้เก็บออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เพาะเป็นการเพาะด้วยมันสำปะหลังบดนะครับ แต่เติมนี่ผมจะเติมด้วย สาคูบดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ผมใช้วิธีการเติมแบบใดนะครับ ขยับกล้องหน่อยนะครับ นี่นะครับ สาคูบดนะครับจะมาเป็นกระสอบแบบนี้นะครับ กระสอบหนึ่งมีสามกิโลนะครับ เนื้อสาคูนะครับ เนื้อสาคูนะครับ ขาวๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ผมใจจะผมจะใจอยู่สองกิโลนะครับต่อกะละมัง วิธีการก็คือแบบนี้ครับผมใจถ้วย เออใจถ้วยแบบนี้เลยนะครับในการตักตวงนะครับ ก็ หนึ่งกระสอบนะครับผมก็จะแบ่งใส่ ให้มันได้สิบกะละมังเลยครับก็จะจับพอดีนะครับกะละมังละสองกิโลนะครับนะครับไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ตักออกมาเลยนะครับ สามถ้วยนะครับ นี่นะครับ สอง นี่นะครับ สามถ้วยต่อกะละมังนะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ อ่า นี่นะครับ แต่ผมสามารถตักได้สิบเอ็ดกะละมังนะครับ ก็ ก็ หลังจากที่ตักออกมาแล้วนะครับ ก็ พักไว้จะอีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ ความร้อนให้แก๊สในสาคูนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกระสอบและอยู่ในถุงหำกำนึงนะครับ พักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ความร้อนให้แก๊สมันระเหยก่อนนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวผมก็จะเอาอาหารวัวใส่นะครับ ก็ ผมจะแจ้แค่สองอย่างแต่เนี้ยนะครับ สูตรการใจสาคูของผมนะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้อาหารวัว ใส่ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ ใส่อาหารวัวไปเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่อาหารวัวไปสามขีด นะครับ จากนั้นก็คลุกเข้าเลยครับ อ่ะ เข้าเลย ง่ายๆนะครับ ทำสูตร สาคูนะครับ ก็คลุกเข้าเลย จากนั้นเดี๋ยวเขาก็จะเติมน้ำนะครับ เติมน้ำแล้วก็เช็ค น้ำแค่นั้นนะครับจบ จากนั้นเขาก็เอากระมังมาคว่ำเลย นะครับง่ายๆนะครับ ใจสาคูนะครับใจสาคู เลี้ยงด้วยสักอ่า เพาะด้วยมันบดนะครับได้เติมด้วยสาคูนะครับ หรือว่าจะ อ่าเพาะสาคู ก็ใจสูตรเดียวกันนี่นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกท่านได้ ดูกันนะครับว่าการเพาะ ด้วยสาคูจะมีวิธีการแบบใดพ่องนะครับแต่ตอนนี้วันนี้ เพาะด้วยมันนะครับแล้วก็จะเติม เติมด้วยสาคูนะครับ นี่นะครับ คลุกเข้านะครับทุกกระมัง นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับทิ้งไว้สักกำนะครับเพื่อให้แก๊สให้ความร้อนของสาคูมันระเหยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราเล่าไว้ได้สัก สามถึงสามสิบนาทีแล้วนะครับ จะตอนนี้ผมก็จะผสมน้ำละมาดูนะครับ เทคนิคการผสมน้ำของ ผมนะครับ นี่ใจขันไปเลยนะครับ ก็ ผสม กระมังเดียวก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะต้องใจน้ำกี่ขันนะ กระมังใส่ไปขันเดียวอยู่ อ่าแห้งนะครับ ก็ ขันที่สองลงไปสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งขันพอก่อน เดี๋ยวถ้ามันแห้งก็ว่ากัน น่าจะประมาณขันครึ่งนะครับ ขันครึ่งหรือว่าประมาณ จะใช้ประมาณ สองลิตร ครึ่งถึงสามลิตร นี่นะครับได้ละนะ นี่นะครับ ขันครึ่งนะครับขันครึ่ง เดี๋ยวสักพักมันจะมันจะ อ่า เป็นห้องว่า มันจะฟูขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อมัน ดูดซับน้ำแล้ว อ่า ต่อไปเขาก็ตักใส่เลยครับขันขันครึ่งขันครึ่ง ละมังละขันครึ่งนะครับเพราะเขาได้ ปริมาณน้ำแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยกระมังละขันครึ่งนะครับ ง่ายๆครับทำง่ายๆ นี่เห็นนะครับ กระมังที่สอง ก็โอเคเลยนะครับ ถ้ามันจะ ขาดเกินอยู่กว่านิดหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยละนะครับใจน้ำอยู่ขันครึ่งนะครับของผม อ่ะเดี๋ยวผมจะผสมไล่ผสมให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ อ่าคว่ำกระมังนะครับ มาดูนะครับ นี่ แม่พันธุ์ยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บออกเตื่อ ถ่ายก็มีนะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่ารอบสองแล้วนะครับ มันก็มีตายห้อง ตามอายุไขนะครับ โอ้ดวง แก่แล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เทคนิค ผมมีอย่างนักนะครับ ก็คว่ำไปเลย คว่ำใส่กระมัง ใหม่ไปเลยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ด้วงแก่ดีนะครับ เพราะว่าด้วงชุดนี้ผมจะเอาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ นี่ เรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละ ขุน ครับขุน ขุนอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันได้ครบห้าสิบวัน แล้วเราก็จะเอาเข้าฟักทำแม่พันธุ์นะครับชุดนี้ เรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละครับ จากนั้นเขาก็ใจ ฝาโป้งนะครับ ฝาโป้งปิด แล้วก็ยกไป พักไว้ข้างในนะครับเหมือนโดนแดดโดนฝน นะครับแค่นี้นะครับ จบนะครับง่ายๆนะครับ การเพาะด้วง สาคู ด้วยมันสำปะหลังบดตากแห้งนะครับแล้วก็เติมด้วย สาคูบดนะครับ แบบง่ายๆสไตล์ของ นิชกรฟาร์มด้วงสาคูเชียงรายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ท่านสามารถเอาไป ทดลองทำดูนะครับ สูตรของผมนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปดัดแปลงก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ การเติม อาหารด้วง ด้วยสาคูบดนะครับง่ายๆนะครับ ก็ใครสนใจก็ สาคูบดก็ยังมีอยู่นะครับสามารถทักเข้ามาได้ นะครับ ใจแบบง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยาก นะครับก็ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม